Hyundai i สิบ เป็นรถยนต์ compact car ที่เล็กที่สุดของแบรนด์นี้ ถ้าให้นึกภาพง่ายๆมันก็คือเพื่อนร่วมแพลตฟอร์มของเกียร์ Picanto ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี มาดูกันว่าเขาปรับตรงไหนบ้างในงวดนี้ สิ่งที่เปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดเจนก็คือไฟ Daytime Running Light ก็จะมีการปรับดีไซน์ให้มันดูลงตัวและกลมกลืนกับกระจังหน้ามากขึ้น ส่วนที่เหลือนั้นถ้าที่เห็นนะแทบจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยแม้กระทั่งช่องดักลมที่จะมีการปรับเส้นให้ดูชัดขึ้นแค่นั้น แม้กระทั่งด้านหลังที่ดูไม่ออกเลยว่าเขาปรับตรงไหนบ้าง แต่ถ้าสังเกตดีๆจะพบว่าเส้นไฟท้าย แอล อี ดี นั้นนะครับก็จะพาปรากฏอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยอารมณ์ประมาณว่าเหมือนวายตะแคงข้างประมาณนี้อย่างไรก็ตามในเมื่อเป็นรุ่นขายดีที่สุดในยุโรปจึงต้องมีเวอร์ชัน N-Line เข้ามาเสริมทับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือกระจังหน้าก็จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่เป็นแบบตัว T ใหญ่ๆเลย พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นแบบสามขีดที่ดูสปอร์ตขึ้น และช่องไฟตัดหมอกหน้าที่ใหญ่กว่าเดิม เสริมด้วยชายล่างรอบคันที่จะเป็นแบบสีแดง เรียกได้เลยว่าความดุดันนั้นมาเต็ม ส่วนล้ออัลลอยนะครับ แน่นอนว่าก็จะมีการเปลี่ยนลายด้วยเช่นกันเพราะเผลอนะล้อของรุ่น N-Line ก็จะมีขนาด สิบหก นิ้วด้วย แน่นอนนะครับว่าโทนสีนั้นก็จะมีเวอร์ชันหลังคาดำให้เลือกเช่นกัน ซึ่งจะรวมไปถึงกระจกมองข้างตามสไตล์ของทีมแบบนี้นะสำหรับด้านหลังก็จะเป็นแค่ตรงด้านล่างเท่านั้นตรงที่ถ้อยเสียนั้นคานี้ก็จะมาเป็นแบบคู่ และชายล่างก็ตกแต่งด้วยแถบสีแดงเช่นกันบอกเลยนะครับว่าความสปอร์ตนั้นนะก็ให้มาตามราคารถที่จ่ายไปนั่นแหละครับ ส่วนภายในเหมือนจะเปลี่ยนไม่เยอะ แต่ถ้าสังเกตดีๆจะพบว่าแผงแดชบอร์ดท่อนล่างนั้น ก็จะมีสีดำล้วนให้เลือกเช่นกัน แต่ไม่แน่ใจว่าสีเบจนั้นยังอยู่ไหม ส่วนมาตรวัดก็จะมีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ให้เป็นแบบดิจิตอลทั้งแผง อารมณ์เหมือน Hyundai Venue และ Stargazer ที่เรามาก่อนหน้านี้ รวมถึงชุดเครื่องเสียงที่จะเปลี่ยน Infotainment ใหม่ด้วย ส่วนช่องเสียบ ยู เอส บี แน่นอนว่ายุคนี้ Type C กำลังมาแรงก็เลยต้องเปลี่ยนช่องเป็นแบบ Type C ด้วยเช่นกัน เรียกได้เลยว่ามันเหมือนจะเปลี่ยนไม่เยอะนะ แต่ก็จะมีอะไรที่เปลี่ยนให้เข้ากับสมัยนิยมนั่นเอง และแน่นอนว่าลายผ้าเบาะก็จะมีการเปลี่ยนดีไซน์อีกด้วยเช่นกัน ส่วนไฟส่องพื้นนั้นก็จะมีมาให้ในรุ่นนี้อีกด้วยเช่นกัน พอเป็นรุ่น N-Line สิ่งที่เปลี่ยนก็คือภายในก็จะมีการแซมสีแดงตรงบริเวณตะเข็บและช่องแอร์ รวมถึงหัวเกียร์นะครับที่จะมีการ mark สีแดงเพื่อให้ดูดีมีสกุลยิ่งขึ้น เปลี่ยนแป้นเบรกเป็นแบบอลูมิเนียม และพวงมาลัยที่จะมีโลโก้ N ไว้ที่ด้านล่าง ส่วนเบาะนั่งก็จะมีการปั๊มโลโก้ตัว N บริเวณตัวเบาะแถมมีการตกแต่งสีแดงทั้งตะเข็บและแถบสีแดงบริเวณตรงกลางอีกด้วย ส่วนเครื่องยนต์มีให้เลือก สาม สไตล์ตั้งแต่เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง หกสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด เก้าสิบหก นิวตันเมตร แต่ถ้าเกิดใครแบบว่าอยากได้เครื่องมันแรงๆหน่อยนะ ก็จะมีเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร กำลังอยู่ที่ แปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหก ตีเป็น หนึ่งร้อยสิบแปด นิวตันเมตร แน่นอนว่าทั้งคู่จะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาและกึ่งอัตโนมัติ ห้า จังหวะ กึ่งอัตโนมัติที่ว่าอารมณ์ประมาณเหมือนเกียร์ของ เอ็ม จี สาม นั่นแหละครับ กับตัวแรงสุดที่จะอยู่ใน N-Line ที่จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ที พี จี ไอ กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อย แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นิวตันเมตร มีแค่เกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น อย่างไรก็ตามกำหนดการเปิดตัวและจำหน่ายจะอยู่ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งโรงงานนะครับจะอยู่ในที่อิซเมียร์ประเทศตุรกีแน่นอนนะครับว่าไปเช็คมาแล้ว พื้นที่ดังกล่าวไม่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวรุนแรงเหมือนกับเมืองที่ได้เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ ทางนี้ต้องมารอดูกันว่าสเปคจริงๆนั้นจะเป็นอย่างไรครับ